ช่วงนี้ผมอาจจะเป็นหวัดหน่อยนะครับ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Roblox แล้วนะ วันนี้ก็มีของแจกฟรีมาอีกแล้ว ให้ท่านผู้ชมพิมพ์ promo code ครับ คือมันมันจะติดกันมาเลย แต่มันก็ทิ้งเวลานานอยู่นะ กว่า promo code มันจะมาแต่เราไปเริ่มกันเลย ตอนจะเข้าแอป promo code ก็พิมพ์เหมือนเดิมนะครับ ผมจะไม่พิมพ์ให้ดูแล้วนะครับ มันเสียเวลาครับ อ่ะ โค้ดนั่นก็คือให้พิมพ์ตามผมเลยนะ W A แล้วก็เอ่ม L M แล้วก็ A R T A R T แล้วก็ M X T M X T แมวมาเรียกแล้ว แมวว่าอะไรเรียกกูเนี่ยยังไม่เปิดโอ้ย ขยันเข้าเสียงออกจากเลยเฮ้ มาลีอย่าบังกล้องสิ หลังจากนั้นก็ A T L แล้วก็สองศูนย์สองศูนย์ แค่นี้ครับ อ่า เสร็จแล้วก็จะได้มาเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย